3 บุญใหญ่ที่จะช่วยทุกคนผ่านพ้นวิกฤตชีวิตได้ ก่อนจะรับฟัง อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ ในช่วงที่ผลกรรมไม่ดีมาส่งผลบางครั้งเหมือนมืดแปดด้านหันไปทางไหนเจอทางตัน หันไปทางไหนไม่มีใครเหลียวแลช่วยบุญของตนที่ทำมาเท่านั้นที่จะพาฝ่าความมืดมิดนี้ได้ การดำเนินชีวิตของเราทุกคนมักจะมีเรื่องที่ดีและไม่ดีปะปนเข้ามาให้เราได้ข้ามผ่านมันไปทั้งนั้นแต่บางครั้งเวลาที่ต้องเจอกับเรื่องราวแย่ๆในชีวิตมักจะหาทางออกไม่เจอจะหวังพึ่งใครก็ไม่มีคนคอยช่วยเหลือหรือสนับสนุนผลักดันเลย ดังนั้นการที่เราสะสมบุญติดตัวไว้จะเป็นตัวช่วยให้ชีวิตคุณพบเจอกับทางออกได้ในที่สุด บุญใหญ่ที่อยากจะให้เร่งทำหากจะไปไม่ไหวแล้วหรือที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ 1. บุญแรกคือบุญจากการกตัญญู ผู้มีพระคุณอันดับแรกในชีวิตของเรานั้นก็คือพ่อแม่ท่านเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับเราอย่างมากมายเป็นทั้งผู้ให้กำเนิดและคอยเลี้ยงดูทำให้เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ถึงแม้เราจะสำนึกในบุญคุณของท่านแล้วก็ตามเราต้องตอบแทนบุญคุณท่านด้วยตอบแทนอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ตามกำลังของตัวเราเอง พ่อแม่บางท่านอาจจะล่วงลับไปแล้วแต่ท่านก็ยังคอยเฝ้าดูลูกคอยเป็นห่วงเป็นใยไม่ไปไหนเป็นเทวดาคอยคุ้มครองหมั่นสร้างบุญอุทิศไปให้ท่านขอบุญจากท่านช่วยเรา นอกจากพระคุณของพ่อแม่แล้วพระคุณของคนอื่นที่อยู่รอบกายเราที่คอยช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามหากมีโอกาสก็ควรตอบแทนพวกเขาเหล่านั้นด้วยเช่นกัน บุญที่สองคือบุญของตนเอง ที่สร้างขึ้นมาในภพนี้ทั้งจากทานจากศีลจากภาวนาทั้งช่องทางนี้เป็นบุญใหญ่ที่จะพาเรารอดคนไม่มีบุญของตนเองนั้นไม่มีทางพ้นไปได้ เราต้องมีฐานบุญของเราเองทานไม่มีเงินก็อภัยทานนำเมื่อมีบ้างก็ทำสลึงสองสลึงด้วยจิตบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ ผลบุญมากกว่าเงินพันล้านที่จิตไม่บริสุทธิ์ศีลแม้จะอดจะลำบากแค่ไหนอย่าผิดศีลต้องอดทนอดกลั้นอย่าเพิ่มวิกฤตให้ตัวเอง เราต้องซ่อมและสร้างไปพร้อมกันยึดหลักพรวิเศษของพ่อไว้จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด ภาวนานั้นเป็นบุญมากฝึกสวดมนต์ฝึกทำสมาธิภาวนาระงับจิตใจที่ร้อนรุ่มฝึกให้เย็นลงปลงให้ได้อะไรที่เสียยอไปแล้วช่างมันไม่เคยทำไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ทุกวินาที บุญสุดท้ายคือบุญแห่งการให้อโหสิกรรมและขออโหสิกรรม การที่มีอะไรติดค้างกันไว้ไม่ว่าจะด้วยความรู้สึกอารมณ์ต่างๆจะเป็นบ่วงที่คอยดึงเราไว้ไม่ให้เดินหน้าไปไหนไม่ให้พบเจอกับอะไร ปิดทางโชคลาภปิดทางความเจริญคือเจ้ากรรมนายเวรคอยจองจำกันไว้ไม่จบไม่สิ้นเป็นเหมือนโซ่ที่ล่ามเอาไว้ด้วยกัน ดังนั้นควรปลอดปล่อยซึ่งกันและกันอย่าได้มีอะไรติดค้างต่อกันเลยเริ่มต้นง่ายด้วยตัวเราเองเริ่มจากการให้อภัยอโหสิกรรมก่อน ปลดเชือกฝั่งเราแล้วไปขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตอยู่บนโลกเดียวกันและที่อยู่คนละโลกกับเราแล้วก็ตาม บุญใหญ่ที่แนะนำนี้ใครทำได้ตลอดเวลาปาฏิหาริย์แห่งบุญที่ยิ่งใหญ่จะพาพ้นไปจากความมืดทั้งปวงด้วยบุญของเราด้วยกรรมดีของเราขอให้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม